วันนี้จะมาทำไก่ทอด เดี๋ยวไปทำกันเลย ขอล้างไก่ก่อนนะ ล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลย เอาผงปรุงรสใส่ลงไป ตามด้วยพริกไทย แป้งทอดกรอบผสมผงปาปริก้า ตามด้วยน้ำเย็นนิดนึง คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำมันงานิดนึง เพื่อทำให้ไก่ของเรามันนุ่ม หนึ่ง สอง สาม ผสมให้เข้ากัน แล้วจะทิ้งไว้ 30 นาทีนะครับ ได้เวลาแล้ว ไปทอดกันเลย เอาไก่ใส่ลงไป มาพลิกไก่กัน เกือบแล้ว ติดกัน ว้าว ไก่น่ากินมาก เสร็จแล้วตักใส่จานก่อนนะ ดู เหนียว ไปกินกันเลย แต่ก่อนกิน ถ้าชอบคลิปวิดีโอผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ